โฟกัสเริ่มแล้ว
ฮะ
เริ่มแล้ว
เรื่องอย่างไง
อือฮึอะอโปเล่าเลย
เอาเร็วนะ แม่
เดี๋ยวเล่าอะไรให้ดูนะดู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 แม่ไก่
ไก่ แม่ไก่ แม่ไก่
happy สิ
แม่ไก่ happy แม่
อันนั้นแม่ไก่
ไก่
happy ไม่ใช่แม่ไก่ happy
แม่ไก่ happy
ไม่เป็นไรหรอก
ตก บอกว่าตกใจหมดเลยนะ ลูกลูกชาวแม่
อ่านต่ออ่านต่ออ่านหน้านี้เป็นหญิง
แม่ค่ะหนูอยากตายหางยาวๆแบบนี้มั้งค่ะ เอาไม่ได้ค่ะ หนูยังเล็กเกินไปค่ะ แต่ตัวตัวหนูก็มีหางเองค่ะ
มันคือเรื่องอะไรอะ
แม่ไก่ happy
แม่ไก่ happy
เรากันเอาเรื่องเด็กชายกับ